เปลี่ยนน้ำมันพวงมาลัยเพาเวอร์ครับ แบบง่ายๆ เปลี่ยนพวงมาลัย power ถอดท่อมาข้างล่าง มันมีท่อไหลลง มีท่ออย่างเงี้ย ไม่ถอดตัวล่างนะ อย่าถอดตัวนี้ตัวนี้เราขาดถอดตัวล่างนี่เลย นู่นน่ะตัวข้างล่างมันนะ ถ้าถอดตัวข้างล่างมันจะเปลี่ยนง่ายครับแล้วก็โยกซ้ายโยกขวาแค่นั้นก็ได้แล้ว ง่ายๆครับไม่ต้องลงทุนเยอะ ตั้งศูนย์ล้อครับ ไอ้คันนี้ลุงหมากล่างหลวมสองสองข้างนะหมากบนหมากล่างหลวม ใต้ชั่วคราวศูนย์ล้อ ตรงไรแน่นแล้วล็อกขึ้นแล้ว ห้ามถอดตัวนี้นะ ถ้าถอดตัวนี้มันจะแตกเดี๋ยวมันหัก ให้ถอดตัวข้างล่างอ่ะตัวข้างล่างนะน็อตข้างล่างอ่ะ จะง่ายกว่า อยู่ตรงนี้ล้วงง่ายๆล้วงง่ายๆครับไม่ยากหรอก แล้วก็ปล่อยให้มันสายมันไหลลงมาข้างล่างแค่นั้น ถ่ายทิ้งก็ได้ครับง่าย